โอเคครับนี่มาชมกัน อันนี้ก็เป็นสาวๆฮะในฮาเร็มของเจ้าหนุ่มใหญ่สองตัวข้างในนู่น ลูก้าบูมานะครับ นี่ สองหนุ่มใหญ่สองสไตล์ของเรา ลูก้าแล้วก็นู่นบูมาครับ นี่ไอตัวนี้จะเช่าชูไอตัวนี้นี่ดูมองหน้าไอตัวนี้เช่าชูไอตัวนี้เช่าชู ไอตัวนี้ไม่ค่อยเช่าชู ไม่ค่อยหลีสาวเท่าไหร่ตัวนี้ ไอ้นี่ก็คือสาวๆในอาเร็มฮะ มีอยู่สามตัว นี่อยู่ในกรงสองตัว ดูกินน้ำนั่นเลย กินน้ำไปลูกกินน้ำไปหิวใช่ไหมลูก <laughs> กินน้ำเหมือนแมวเหมียวเลย เวลากินน้ำเหมือนแมวเหมียวเลย อันนี้สาวๆตัวที่หนึ่งครับ แล้วก็นู่นตัวที่สองเดินอยู่ แล้วก็ตัวที่สามน่าจะอยู่ด้านล่างครับ เราก็ไม่ปล่อยรวมกันครับกับตัวผู้เพราะว่ามัน ตอนนี้เราควบคุมประชากรเสือครับ เพราะว่า จะให้มันผสมกันเองไม่ได้ครับ เพราะว่าเพราะว่าบางตัวมัน เขาเรียกว่ามัน อาจจะมีเลือดของพ่อตัวเดียวกันแม่ตัวเดียวกัน ถ้ามาผสมกันเนี่ยมันจะ เป็นเลือดชิดทันทีนะครับ นอนหงอยนอนหงอย นี่นะหนุ่มๆนอนหอยหงอยอะหนุ่มๆนอนหงอย ช่วงนี้ไม่ได้ปล่อยมารวมกันนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ปล่อยมารวมกัน เพราะว่าตัวเมียมันเป็นสัตว์อยู่บางตัว เดี๋ยวมันจะผสมกันไม่ได้ อันนี้สาวๆจอมาเรื่องตัวนี้ดูมากตัวนี้ ไปแล้วไปแล้ว ไปซ่อนตัวแล้วไปซ่อนตัวแล้วเอามาแล้ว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  ยังไงไปซ่อนตรงไหน อ่าน เอ้ยอีกตัวหนึ่งหายไปไหนวะเนี่ย อ่ายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ตัวนี้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ไอ้บู ไอ้บู เศร้าเลยนะเศร้าเลยไม่ได้เจอสาวๆเงียบเศร้าเลยว่าบูมา ไม่ได้ออกไปเล่นกับสาวๆฮะ แหมเช่าชู้ดีนักเองอ่ะเช่าชู้ บอส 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 นายจับมือยึดเลยลูก บอส จับมือยึดเออจับมือยึดลูก บอส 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 บื้อลูก บื้อเหลาลูก บาผู้เหลา มาลูกหืม อาร์ นี่หนึ่งตัวแล้วก็ตรงนี้อีกสองตัวนะครับอันนี้ก็เป็น ก็เรียกว่าเป็นสาวๆใน สาวๆในอาเลม ของ สองหนุ่มตรงโน้นนะครับ โน่นสองหนุ่มของเรานอนอยู่ตรงโน้น นี่ดูกลิ้งคุณดูมันกลิ้งนะกลิ้งเป็นแมวเลยไหม เวลามันนอนก็มันทำท่านอนเหมือนแมวนั่นแหละตัวเมีย อะไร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 เนี่ย ตัวนี้สี่ปีครับตัวนี้สี่ปีแล้วก็ตัวโน้นสามปี แล้วก็ตัวด้านด้านบนนู้นก็สองอ่าสามปีเมื่อกี้ ที่ให้ดูนะครับโคละ หมอบหมอบไปหมอบไปหมอบไปยังไงยังไงโจมตี <laughs> ทะเลาะกันทันทีนอนดูตบกัน เนี่ยสาวๆมันดุฮะสาวๆมันดุครับนี่ สาวๆมันดุฮะสาวๆมันดุ นี่ตบเลยตบเลย ตัวผู้น้อยมากที่จะทะเลาะกันแบบนี้ส่วนมากจะเป็นตัวเมียนะที่ทะเลาะกัน ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยรู้สึกว่าจะมี มีอาการบ้าผู้เนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย น่าจะมีอาการบ้าผู้ถ้าแบบส่งเสียงแบบนี้นะ โอ้ยดูการตบฮะดูการตบฮะแม่เสียง แย่ง แย่งเป็นเมียหลวงกันครับสามตัว <laughs> สามตัว แย่งกันเป็นเมียหลวง แต่ว่าสองตัวหรอกไอตัวเมียตัวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยชอบ ให้ตัวผู้มายุ่งเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้เป็นพี่น้องกันครับตัวนี้เป็น ตัวนี้เนี่ยเป็นพี่น้องกับตัวผู้อีกสองตัวนะครับแต่ว่าไอ้สองตัวด้านบนอะ เนี่ยไอตัวนี้กับไอตัวนู้นอะ มันจะชอบ ลูก้ากับบูม่ามาก ไอตัวนี้เนี่ยจะเป็น ถ้าปล่อยไปเนี่ยมันจะ ชอบอยู่กับเจ้าลูก้าแล้วก็ไอตัวด้านบนเมื่อตะกี้ชอบอยู่กับพี่บูม่า มันจะแยกคู่กันเองครับ โคลา โคลา เดินสิ่งเดียวมึงอ่ะ โคลา น้อยอย่างนี้จับมือกี่ติลูกมา โคลา นี่ร้อย โอเคครับ ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันคลิปนี้